เจริญธรรม วันนี้ลูกๆทุกคน ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญ ที่เมื่อเปิดกล่องของขวัญในวันที่คลอดลูก ทุกคนล้วนแต่มีความหวัง เมื่อลูกยังไม่เกิด ว่านี่คือของขวัญ อุปมาให้เหมือนกับโบที่ผูกอยู่ที่ท้อง เหมือนโบผูกกล่องของขวัญ แม่ไม่มั่นใจเลย ว่าเมื่อเปิดกล่องของขวัญ สิ่งที่อยู่ข้างในจะเป็นสิ่งที่อยากได้หรือไม่อยากได้ หลายคนที่ได้ลูกพิการ ลูกเกิดมาไม่สมบูรณ์ เป็นของขวัญที่แม่ไม่อยากได้เลย แต่เมื่อเปิดมาแล้ว อย่างไร ก็คือของขวัญชิ้นสำคัญที่ธรรมชาติมอบให้ ด้วยแรงแห่งกรรมเหนี่ยวนำระหว่างลูกแม่มาเจอกัน แม่ทุกคนจึงไม่ทอดทิ้งลูกที่พิการ บางกล่องของขวัญเมื่อเปิดออกมาแล้ว ก็เกิดความชื่นใจ ทั้งลูกสาวลูกชายมีผิวพรรณรูปร่างสติปัญญาที่สมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อเปิดกล่องของขวัญ ลูกทุกคนนับว่าเป็นของขวัญชิ้นเลิศ เป็นของขวัญชิ้นสำคัญ ที่พ่อแม่ภูมิใจในเราทุกคน วันนี้ ในยามเช้าที่ยังต้องการให้เราทุกๆท่าน ได้สำรวจตรวจตนว่าสิ่งที่เรามี ใครเป็นคนให้เรามา และเราได้ตอบแทนคืนกลับไป ให้สมกับผู้ที่ได้ประคองกล่องของขวัญ อย่างไม่ให้ฟ้าร้องไม่ถึงฝนตกไม่ต้อง เราได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกคือในครรภ์ของมารดา และของขวัญชิ้นนี้ จะยังคงเป็นของขวัญที่ทำให้ผู้ที่ประคับประคองกล่อง ได้มีรอยยิ้มและมีความสุขจนเราเติบโตขึ้นมาหรือไม่ หลายคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในคนต่างวัยที่เกิดต่างวัน ระหว่างแม่พ่อและลูก ที่ยังมีปัญหา ไม่สามารถจะแก้ไขกันได้ลงตัว ขอให้พ่อแม่ได้เข้าใจคนที่เกิดทีหลังบางเรื่องก็ไม่เข้าใจ สิ่งที่คนโตคิด และเด็กเองก็ให้เข้าใจ ว่าบางเรื่องที่คนโตทำเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจในความคิดด้วยความเป็นห่วง ขอให้มาเจอกันตรงกลาง วันนี้กล่องของขวัญที่พ่อแม่ได้มาจากปู่ ย่าตาและยาย และของขวัญ ที่พ่อกับแม่ ได้สร้างให้เกิดมาเป็นเรา เช้าวันนี้จึงปรารถนาให้เราทุกท่าน ได้เป็นของขวัญชิ้นเลิศและนานแสนนานเจริญพร